เด็กๆจำชื่อครูกิ๊กไว้นะ เจอที่ไหนเด็กๆทักทายครูกิ๊กได้นะคะ เมื่อเราได้รู้จักกันครูกิ๊กนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งนะคะ เป็นเพลงภาษาอังกฤษง่ายๆ ที่เด็กๆทุกคนสามารถร้องได้ แล้วก็เรียนรู้คำศัพท์ในเพลงได้นะคะ เพลงนี้ชื่อว่าเพลง Hello Hello How are you นะคะ เด็กๆลองไปฟังนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะสอนคำศัพท์ในเพลงนี้นะคะ
Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? How are you today?
I am fine. I am great. I am fine. I'm just great. I am fine. I am great. I'm very well today.
Great!
Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? How are you today?
I am hungry. I am tired. I am hungry and I am tired. I am hungry. I am tired. I'm not so good today.
Oh, well, I hope you feel better soon.
Hello.
Hello.
How are you?
Hello.
Hello.
How are you?
Hello.
Hello.
How are you? I'm very well today.
I'm very well today.
นะคะ เด็กๆนะคะ จบไปแล้วเพลง Hello นะคะ เราก็จะมีคำศัพท์ที่อยู่ในเพลงประมาณ 8 คำนะคะ เป็นคำศัพท์ที่ง่ายนะคะ เด็กๆสามารถพูดได้แล้วก็แปลได้ด้วยนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันเลยดีกว่าค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ คำแรกเลย นักเรียนเห็นหรือเปล่าคะว่าคำแรกเลย เพลงนี้ชื่อว่าเพลง Hello นะคะ คำแรกก็ต้องเป็นคำว่า Hello เด็กๆลองพูดตามครูกิ๊กสิคะ Hello Hello แปลว่า สวัสดีนะคะ Hello Hello สวัสดีนะคะคำที่สองในเพลงนะคะคำนี้อ่านว่า How are you today? How are you today? นะคะ แปลว่า วันนี้เป็นอย่างไรบ้างเด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ How are you today? How are you today? นะคะคำที่สามคำนี้เด็กๆได้ยินในเพลงไหมคะ I'm fine. I'm fine. Fine แปลว่า สบายดีนะคะ เมื่อมีใครถามนักเรียนว่า How are you today? เด็กๆตอบได้เลยค่ะว่า I'm fine. ฉันสบายดี หรือจะตอบว่า I'm great ก็ได้นะคะ I'm great ก็แปลว่าสบายดีเหมือนกันเด็กๆลองพูดตามครูกิ๊กนะคะ I'm great. I'm great. เก่งมากค่ะ แปลว่าสบายดีเหมือนกันนะคะคำนี้ก็แปลว่าสบายดีเหมือนกันนะคะ คือคำว่า very well. Very well. I am very well. ฉันสบายดีเด็กๆลองพูดตามครูกิ๊กนะคะ I'm very well. I'm very well. ฉันสบายดีนะคะคำต่อมาเด็กๆได้ยินคำนี้ไหมเอ่ย Hungry. Hungry. I'm hungry. แปลว่า ฉันหิวนะคะลองพูดตามครูกิ๊กนะคะ I'm hungry. I'm hungry. เก่งมากนะคะ แปลว่าฉันหิวไปดูคำต่อไปคำนี้อ่านว่า tired. Tired. I'm tired. ฉันเหนื่อยนะคะ I'm tired. ฉันเหนื่อย ลองพูดตามครูกิ๊กนะคะ I'm tired. I'm tired. เก่งมากเลยค่ะ คำนี้ดูจากหน้าตัวการ์ตูนแล้วรู้สึกว่าไม่สบายหรือรู้สึกไม่ค่อยดีแน่ๆเลย คำนี้อ่านว่า I'm not so good.
I'm not so good แปลว่าฉันรู้สึกไม่ดีเลยนะคะ เด็กๆลองพูดตามครูกิ๊กนะคะ I'm not so good. I'm not so good. ฉันรู้สึกไม่ดีนะคะ เก่งมากเลยนะคะ การบ้านวันนี้ง่ายมากเลยค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ คำอ่าน และคำแปลจากเพลงมีทั้งหมด 8 คำที่ครูกิ๊กสอนไปเมื่อกี้นี้นะคะ เริ่มจากคำแรกเลยคำว่า hello นักเรียนก็เขียนคำภาษาอังกฤษก่อนนะคะ hello เขียนคำอ่านภาษาไทยนะคะ hello แปลว่าสวัสดีคำที่สองคือคำว่าอะไร นักเรียนก็ลองไปทวนนะคะ ว่าคือคำว่าอะไรนะคะ ไปจนถึงคำที่ 8 นะคะ เขียนลงในไหน ลงในสมุดภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆมีสมุดไหมคะ สมุดหนึ่งเล่มนะคะ เอาออกมาเป็นวิชาภาษาอังกฤษเลยนะคะ เล่มนี้เราจะไม่ปนกับวิชาอื่นนะคะ จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษโดยเฉพาะนะคะ เขียนคำศัพท์นะคะคำอ่านแล้วก็คำแปลนะคะเด็กๆก่อนที่ครูกิ๊กจะไปในวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูกิ๊กจะเปิดเพลงให้เด็กๆฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เด็กๆฟังกันนะคะ เผื่อร้องกันได้นะคะ ร้องตามได้เลยนะคะเด็กๆ
Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? How are you today?
I am fine. I am great. I am fine. I'm just great. I am fine. I am great. I'm very well today.
Great!
Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? How are you today?
I am hungry. I am tired. I am hungry and I am tired. I am hungry. I am tired. I'm not so good today.
Oh, well, I hope you feel better soon.
Hello.
Hello.
How are you?
Hello.
Hello.
How are you?
Hello.
Hello.
How are you? I'm very well today.
โอเคนะคะเด็กๆ โอเคไหมคะ กับเพลง Hello วันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะครูกิ๊กนะคะ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะ ครูกิ๊กจะมาสอนอะไรนั้นเด็กๆคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้ see you again next time บ๊ายบายนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันนะคะ